สาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอเชิญนักวิ่ง คนรักสุขภาพ และผู้ที่สนใจ ร่วมวิ่งมินิมาราธอน ไปกับโครงการดีๆ แล่นนำผอ.เขต เพื่อน้องมีบ้านอยู่ปีที่ สาม รายได้หลังหักค่าใช้จ่าย สมทบทุนสร้าง และซ่อมแซมบ้านให้กับนักเรียนในสังกัดที่ขาดแคลน มีที่อยู่อาศัยไม่ปลอดภัย ไม่แข็งแรง ยิ่งวิ่ง ยิ่งให้ ผู้เข้าเส้นชัยทุกประเภท จะได้รับเหรียญผู้พิชิต และลำดับที่ หนึ่งถึงห้า ของแต่ละรุ่น จะได้ถ้วยรางวัลเกียรติยศ สำหรับประเภทนักเรียนนักศึกษาที่ได้ลำดับที่ หนึ่งถึงสาม ได้รับทุนการศึกษา สมัครได้ด้วยตนเอง ที่กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตสอง หรือสแกนด้วย คิว อาร์ Code ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด